สวัสดีค่ะทุกคนอานีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ตามจริงเรามาตั้งนานแล้วแหละอืมมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ทุกคนเสียงรถดังหน่อยนะ นั่นแหละ ก็คือลืมบัตรประชาชน ลืมบัตรประชาชนก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยก็อยู่แต่ ไม่ได้ไปไหนสิ คือลืมบัตรประชาชนไว้ที่บ้าน แล้วคือลืมเอามาใช่ไหมแล้วมาอยู่ห้องกับพี่แล้ว พี่ก็แบบเผื่อพี่ว่าโอ๊ยจะไปเที่ยวไหนดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็บอกโอ๊ยไปเหอะ ไม่ไม่หลงหรอก ถ้าหลงก็ Google ก็มีบัตรประชาชนแล้วก็มีพูดถึงบัตรประชาชนแล้วตื่นเลยไอ้เหี้ยลืมบัตรประชาชนมา ลืมได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ให้พ่อส่งมาให้ใช่ไหมพ่อส่งมาได้ตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่า เขียนเลขที่ อพาร์ตเมนต์ผิด ซวยเลยทีเนี้ย ก็เลยวุ่น วุ่นหาบัตรประชาชนอีก แต่ขอบคุณพี่ขนส่งมากนะคะ ที่ตามเรื่องให้ แล้วก็วุ่นวายมาก โอเค ตอนนี้เราก็ได้บัตรประชาชนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยได้มาอัดคลิป เล่นเล่นดู เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเราว่าจะพาทุกคนไปเดินตลาด ตลาดประตูน้ำอ่ะ แต่ตอนนี้ฝนมันจะตกแล้วว่าทำยังไงดีอะรถเยอะด้วย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไป แต่ว่าขอโทษนะเสียงดังหน่อย เสียงดังมาก อันนี้คือที่เราอยู่ ที่หายหน้าหายตาไม่ใช่อะไรนะบัตรประชาชนไม่มีเราไม่ไม่มีกระจิกกระใจจะทำอะไรเลย แล้วคือไปสมัครงาน ไม่ได้ไปสมัครงานคือเดินเล่นๆในตลาดอะแล้วเขาก็รับสมัคร แบบในห้างเขารับสมัครใช่ไหมเออเราก็เลยแบบว่าถามเขาว่า เออรับสมัครพนักงานใช่ไหมคะ คือ หนูว่างงานอยู่ก็เลยไปทำไปทำได้สามวัน ไปทำได้สามวันก็คือไม่ได้ทำเลย แล้วคือลาออกแล้วแหละตอนเนี้ย ก็คือก็ได้บัตรประชาชนมาแล้วไง คือไม่มีบัตรประชาชนแล้ววุ่นวายมากอยู่นี่อ่ะคือจะไปไหนก็แบบ ระแวงไปหมดเลยขนาด ไปอยู่ห้างอ่ะแล้วต้องไปส่งของให้เขาใช่ไหม ไม่มีบัตรประชาชน โคตรซวยอ่ะคนว่ามันจะซวยขนาดนี้วะ คือตอนนี้เราไม่มีขาตั้งกล้องอ่ะเราใช้มือจับแล้วมันจะสั่นๆหน่อยทุกคน ว่าจะพาทุกคนไปประตูน้ำแต่จะไป กินข้าวก่อนเพราะว่ากี่โมงแล้วบ่ายสามจะบ่ายสี่จะสี่โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย อ้าวฉันต้องข้ามถนนอีกแล้วอะข้ามถนนไม่เป็น ทุกคนได้ยินเสียงเราไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ามีคนข้ามถนนไหมเอ้ยมีอยู่มีอยู่ รีบไปรีบไป ก็จะข้ามไปนะแต่ไม่ไปหรอก ไปหากิน ขนมจีนดีกว่า มีตังค์ปะวะ นี่ไง เอาอะไรดี เอาขนมจีนแกงเขียวหวานดีกว่า เอาขนมจีนอะไรดีเอาขนมจีนแกงเขียวหวานไหม น้ำเงี้ยวก็น่ากิน น้ำเงี้ยว เดี๋ยวเอาขนมจีนแกงเขียวหวานดีกว่า พี่คะเอาขนมจีนแกงเขียวหวานกินนี่ค่ะ สั่งแล้ว ร้านนี้ขนมจีนคือน่ากินมาก ทุกคนขนมจีนมาแล้วสั่งปุ๊บได้ปั๊บเลย อืม ได้เยอะมากควรกินกับผักปะ แต่เราว่ามันไม่น่ากินกับผักแล้วอะ น่ากินกับผัก เดี๋ยวเรามากินดู รสมะเขือ เราควรใส่ไปเลยปะ ได้กินตอนไหน ใส่พริกด้วยได้ไหม ชอบกินเผ็ดๆ ขออนุญาตกินสักครู่ ทุกคนตอนนี้เรากินเสร็จแล้ว เราจะเราข้ามถนนมาแล้วแหละข้ามสะพานมาฝั่งนี้เพราะว่าเราต้องนั่งรถ รถรถรถอะไรรถเมล์ นี่ไงที่เขารอรถเมล์กันเขาน่าจะไปไปประตูน้ำอยู่นะเดี๋ยวลองถามพี่เขาก่อน พี่คะไอ้รถเมล์นี้มันไปประตูน้ำไหมคะ
ใช่ค่ะมันมันจะมีสายที่ไปประตูน้ำ
เดี๋ยวรถเมล์มาแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นรถเมล์ก่อนนะ ทุกคน เรานั่งรถเมล์มาเลยเลยประตูน้ำคือหมายถึงว่าตลาดประตูน้ำอ่ะ เราเคยถามพี่เราพี่เราเขาบอกว่าให้ถ้าถ้าจะนั่งนะให้ถามเขาว่าเอ่อจอดประตูน้ำไหมเออเราก็บอกว่าลงประตูน้ำมันก็คงประตูน้ำจริงๆแหละแต่มันไม่ใช่ตลาดประตูน้ำไง ก็คือก็ต้องเดินวนกลับไปอ่ะเออแล้วก็ไกลมากแล้วก็ฝนก็ตกโอ้โหชีวิตฉัน ความซวยบังเกิดเฮ้ยตอนนี้ฝนตก ทุกคนฝนตก ขออภัยในความเสียงดัง โอเค แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวรอเดินไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าตอนนี้ฝนตกอะ ฝนตกอะไรตรงนี้อี ฝนมันตก ทุกคนตอนนี้เรามาถึง ห้างทองพลาซ่าเลย แต่ว่าเขากำลังจะปิดร้านแล้ว เราต้องไปหาร้านนะ ตอนนี้เขาปิดร้านแล้ว ร้านที่อยากจะซื้อ ร้านไหนวะ
เสาร์อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้ว
หรือว่าต้องขึ้นไปอีก
วันนี้
อันนี้ชั้นไหน ฮะ อันนี้ชั้นไหนอะโอ้ยฉันงง เราเจอเสื้ออยู่ชั้นไหนวะ ชั้นสองชั้นสาม ชั้นสอง ไม่ดิต้องเป็นชั้นสาม ชั้นสามชั้นสาม ประตูน้ำคือตลาดประตูน้ำเว้ย เจอเฮีย ชิบหายแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตปิดแมสแป๊บนึง เสื้อที่เราจะมาซื้อเขาปิดแล้วทุกคน โอ้ my god โอ้ เฮ้ย ทุกคนเขาปิดแล้วตอนนี้เราต้องลงแล้ว เดี๋ยวเจอเฮีย เจอใครไม่เจอแม่งเลย แต่ว่าเราเคยเดินมาฝั่งนี้ โอ้ ฝั่งไหนวะหาไม่เจอ ฝั่งนี้เหรอ ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างแล้วประตูน้ำแล้วอยากจะพาทุกคนไปเดินดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ฝนก็ยังตกนิดนึง เสียงก็จะดังนิดนึง มีแต่เสื้อผ้า วุ่นวายมาก ได้เสื้อมาสองตัว เก๋ๆเมื่อกี้เราพาทุกคนไปเดินประตูน้ำใช่ไหมแต่ว่าฝนมันตก ฝนมันตกแล้วนี่เขาก็แบบรีบเก็บร้านทุกอย่างก็ดูวุ่นวายไปหมดเลย แล้วก็เลยว่า จากเดินประตูน้ำเรามาเดิน ห้างกันดีกว่า ก็คือวุ่นวายแล้ววิ่งหัวชนกันนะ กะว่าจะทำคอนเทนต์หนึ่งร้อยบาทในประตูน้ำซื้ออะไรได้บ้างแม่งไม่ได้ทำเลย ก็คือไปซื้อเสื้อมาได้สองตัว ฝนมันตกแล้วมันร้อนอบอ้าวมากอ่ะ ก็เลยมาหาเดินในห้าง อ๋อในห้างก็คึกคืนเหมือนกัน เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดแมส ไม่รู้จะมาซื้ออะไร เพราะว่าได้เสื้อไปแล้ว เราคงพาทุกคนมาเดินได้แค่นี้แหละ เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วมันไม่รู้จะทำอะไรต่อ ไปเดินห้าง เดินตลาดเรียบร้อย ฝนตกอีกต่างหาก กลับบ้านค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แค่กลับบ้านโอเค วันนี้ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ได้มาถ่ายคลิป ถึงมันจะทุลักทุเลไปหน่อยก็ตาม เฮ้ยลมแรงมาก ฝนจะตกอีกหรือเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้เราก็ขอจบ เพียงเท่านี้ ไว้ดูผม ผมเซอร์สะบัดไม่ไหว โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย